เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับเกม Swordigo part ที่ 10แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราก็พบปัญหาเดิมๆอีกแล้ว นะครับผม ตอนนี้เล่นไปเล่นมานะครับ cast ตอนแรก cast ไปแล้ว part ที่ 10 cast ไปแล้ว cast ลืมดูเวลา เมมเต็มโอ้โห แล้วคลิปเสียเลยครับ เสียใจด้วย ขอโทษจริงๆนะครับ นี่ชุด จาโม่700 บาท ตอนนี้ได้เล่นไปได้จน400แล้วนะครับ เล่นจน จะถึงบอสเลยเนี่ย แล้วก็ข้ามเลยนะครับ คนที่สงสัยว่าตรงนั้นมันผ่านยังไง ตรงนี้ยังผ่านยังไงนะครับ เม้นด้านล่างได้นะ เดี๋ยวก็ part 11ก็อาจจะมาเล่น เดินให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่แล้วก็มีพลังใหม่มานะครับ Dragon Clash มันคืออะไรครับ มันคือนี่ครับ สไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับ เย้ อุ้ย แล้วก็มีดาบใหม่มาด้วยนะครับ ได้ดาบ เล่นได้ดาบใหม่มาอยู่ไหนวะ นี่ Magic Sword นะครับ มันลากมาได้ไหมเฮ้ยลากได้ โอ้ย ตีดาบอ๋อตีได้ ตีได้อุ้ย ตี อุ้ย นี่มันจะเจอบอลละไง อุ้ยอ้อ ทำไมเขาโฟกัสข้างบน เลือดมัน อาจจะมีของก็เป็นได้ โอ้ย เฮ้ย มานาหมด โอ้มีกล่อง เก็บกล่องจ้า500เข้าไปแล้วครับ ตังค์มันหาง่ายมาก โอเคเดินไป มานี่แล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บปุ๊ยลงโอเค อุ๊ยอ้า ตาย โฆษณาเข้านะครับ ตรงนี้มัน ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางไปเอาไอ้นี่นะครับ ดราก้อนอะไรสักอย่างลืม เฮ้ย ข้างล่าง ไปได้ ข้างล่างมันไปได้ เอาไปแล้ว มึน จะเจอบอสจ้า ฟัน ตอนนี้ผมก็ปรับปุ่มใหม่แล้วนะครับ level up ด้วย อัพ magic ให้บวก damage ถ้าบวกหัวใจ เฮ้ย ต่อไปต้องใช้ mana เยอะไหมวะ อัพนี่ mana ไปก่อน magic เรียก magic อุ้ย อ๋อ ไปไม่ได้ มันตอนนั้นเอง อุ้ย เฮ้ยล่วง เฮ้ย เอาดีๆแล้วมา จะตายห่าเอ้า ไปนู่น มานาไม่มี <laughs> เมจิกไม่มี เมจิกหมดงานเข้า ต้องตีมัน โอเคมาแล้วรีแล้ว แล้วได้ทีเดียวเนี่ยครับ ตีตีตี ปุ๊บ ปุ๊บ ข้างบนนี้ไปแล้ว ตรงนี้ตรงนี้โอเค ปุ๊บ บุ้ย ล่วง ปึ๊บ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  อุ๊ยโอ้ตรงนี้ อุ๊ย เฮ้ยไอ้ โอ้เดี๋ยวมันไกลปะวะ ไม่ไกล ไม่ไกลแต่ก็ยังเดี๋ยว เอื้อโอ้ ย เอาจริงแล้วนะเว้ยจริงแล้ว โอ้โหผ่านแล้ว เกือบตาย เดี๋ยวเปลี่ยน นี่อะไรวะ ไม่กิน ไปไหนอะ ไม่กิน เกือบตาย โอเค โอ้ยโอ้ย ตีแป๊บนะครับ โหเมื่อกี้ โอเค มันไม่หมดใช่ไหม โหตี ดีนั่นดาบทีเดียวตายเนี่ยโห อ้าว ยิง ต้องยิงเรื่อยๆปุ๊บ อ้าว พังแล้วอุ๊บ เรียบร้อยล่วง เดี๋ยวมันตี มิดเอาให้มิดด้าม โอเคไปละ นี่ถ้า ไม่ดรอปอะไรเลย เออจ้าขอจุดเซฟนะครับ โอเคขอบคุณครับ <gasps> ไปครับไปเผชิญโชคกับบอสใช่หรือไม่ Chamber of the โอ้ยเดี๋ยว ว่าต้องใช้อาวุธใหม่แน่เลยเดาเอา เพราะมันสูงมาก มันน่าจะสอย มีดอกมานะ นี่จริงด้วยสอยมาครับ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอ สอยมาแล้วก็ตีแต่มันตีไม่ได้มานี่ อุ้ย เดี๋ยวหาวิธีสอย มานะขอมานะ เข้มคอเมจินะครับ รอก่อนรอ ดรอปหน่อยจ้า ไม่ มัน โอ้ยหมดแล้ว10โคตร อุ้ยไม่ถึง ลากมานี่ก่อนก็ อุ้ยไม่ถึงอะไรวะ นี่มานี่แล้วก็ โอ้ย ดีมันไม่ค่อยโหดมาก แค่รอมานาแป๊บนะแต่ก็ตียาก นี่ตีโดนแล้วโอ้ยหายโอเค อย่าสูงมากไอ้หนูลงมาก่อน อุ้ยไปถึง ว้าย โอ้อยู่สูงขี้เกียจสอย รอก่อนครับรอ อุ้ยจะไม่กดตีไม่ได้ โดนแล้วโอ้71อีก กี่ทีวะ ลากมานี่แล้วก็อุ้ย โอ้ยทำไมกดไม่ตีไม่ นี่โอ้ยโอ้ย60แล้ว60แล้ว เดี๋ยว อุ้ยร่วงโอ้โหมี แง่ ไม่คิดจะ drop เลือดเลย เออเออเออฮะโอ้โหเกือบตาย เดี๋ยวนะ เราอยู่ที่เดียวกับมันแหละ โอ้ย โอ้ไม่ลดไม่ลด โอ้ยอ้าจะตาย กรรมการครับ drop เลือดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว รีเลือดแป๊บรีเลือด อุ้ยเออ อุ้ยอย่าตก อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันก็จะตายเหมือนกันมันก็จะตายเหมือนกันนะเว้ย นี่เอาสิ ตียับตียับ ตีเอาตียับตายเอาตัง โอ้ตาย เดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอ้โห หนูได้ ชิ้นส่วนแล้วนะครับจะครบแล้วปะเนี่ย เมกาเบรด เนาะ เจอกับคุณลุงนะครับ โอ้โห แค่ โอ้เกือบตาย ดาบ จะครบแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับอีกหนึ่งบอสนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบ part ไว้เท่านี้นะครับ <laughs> จบง่าย เดี๋ยวผมก็ไปเล่นหลังไมค์ก่อนนะครับไปเก็บตังค์ให้มันได้ชุดเกราะงั้นดี ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ แน่นอนนะครับ700 บาทสำหรับวันนี้นะครับจบ part ไปเท่านี้นะขอไป เก็บตังค์แป๊บนะฮะ เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ